หมดโหลื่นล้มตูมจบเลยคลิป ไม่อยู่
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีนะนะสายตกทุกท่านด้วยนะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ของช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์นะครับผม ก็วันนี้ผมพามา on tour ที่ บ่ออะไรนะ
ดอนตูม Friends Camp ค่ะ
ดอนตูม
เฟรนด์แคมป์
เฟนแคมป์นะครับผม ครับวันนี้ก็มีพี่ตักกับพี่มุกนะครับ ก็มาร่วมแคมปิ้งด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้คือน้องปอมแปมนะครับ ก็คือเป็นคนอยู่เบื้องหลังของจอมโจรนะฮะคอยถูขี้ไคลอะไรประมาณนี้ ก็เป็นเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับผม ก็คอยดูแล เรื่องอ่าอุปกรณ์เรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ผมพามาทัวร์ที่ดอนตูม Friends Camp นะครับผม ก็ลงเบ็ดไปสี่คันนะครับสองคนกับพี่ตักนะครับ แล้วก็ ค่าคันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็มีกระโจมนะครับ อ่ากระโจมหลังละ ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ลงเบ็ดฟรีหนึ่งคันนะครับผม ก็เรามาสี่คนนะครับ ก็ลงเบ็ดได้สี่คันนะครับผม ก็ถ้าเราจะลงเพิ่มก็เสียอีกคนละก็อีกคันละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ก็ตอนนี้ตีเบ็ดลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้เป็นเหยื่อ จอมโจรนะครับ ผสมขนมปังนะฮะตีลงไปนะครับผม ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ว่าค่ำคืนนี้จะได้แต้มหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะกินแห้วครับคืนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะอยู่พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ก็จะกลับช่วงประมาณสักสามสี่โมงเย็นนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน ถ้าคืนนี้ไม่ได้ ไปลุ้นพรุ่งนี้ครับว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับผม ส่วน ตอนนี้ก็ หมูย่างเลยครับผม ปิ้งย่างครับ กับปลาเผานะครับ นี่
ย้ายมา
นี่ อันนี้ อันนี้ได้มา ได้มาเมื่อตอนหัวค่ำนะครับ ได้มาจากที่บ้านนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นผลงานของอ่าเหยื่อจอมโจรนะครับ ที่ผมไป
เก็บเป็นเดือน
ตกมานะครับ แล้วก็ ปลามันยังไม่ตายผมก็จะขังไว้ที่บ่อที่บ้านนะฮะก็ตัวไหนที่มันอาการไม่ดีผมก็ ทำกับข้าวครับผม ก็เดี๋ยวไป รับประทานอาหารกันครับผม <coughs> กุ้งครับผม กุ้งครับ กินได้จริงนะคุณผู้ชม กุ้งกินได้จริงนะครับ
เหมือนเอา
อะไรเยอะ
เหมือนเอา
อร่อยด้วยนะอร่อย
เหมือนเอาวุ้นเส้นไป
คือตั้งใจอยากมาตกปลานะครับ
ใส่
แต่ เห็นปิ้งย่างแล้วเตามันว่างๆก็เลยย่างกุ้งกินเลยครับคุณผู้ชม
ยากดีจ้ะ อืม
อื ดอนตูมอะไรนะ
Friends Camp
จำไม่ได้ดิ
ครับคุณผู้ชม
แล้วมาก็ดอนตูมฟิชชิ่ง
ดอนตูมอะไรนะ
Friends Camp
<laughs> ดอนตูม Friends Camp นะครับครับคุณผู้ชมดอนตูมเป็นดอนตูม Friends Camp นะครับ ก็อยู่ในเขต
ดอนตูม
อ่า
ลองตูม
รอยต่อของอำเภอนครชัยศรีกับอ่าอำเภอดอนตูมนะครับผม ก็คุณผู้ชม search เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ ดอนตูม Friends Camp แคมปิ้งนะครับ ก็คือสามารถเข้ามากางเต็นท์ก็ได้นะฮะ แล้วก็เข้ามาดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ มีบ่อตกปลาแล้วก็มีกระโจม ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจเลยนะครับผม
มี มีร้านกาแฟด้วย
ก็จะมีในนี้นะครับ ก็จะมีอ่าเครื่องดื่มนะครับ อย่างเช่นพวกกาแฟน้ำอัดลม แล้วก็จะมีอ่าอาหารน้ำต่างนะฮะ แล้วก็จะมีพวกปิ้งย่างนะครับ ซึ่งเราสามารถสั่งได้จากทางทางบ่อเขาได้เลยนะครับผม ก็ยังไงฝากดอนตูมเป็นแคมป์ไว้ด้วยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวขอเวลาทานก่อนนะครับ คุยนานไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ตักกินหมดนะ
โอ้โหเล่นสองอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าคันเบ็ดมันมีอาการนะครับ ก็ผมจะเปิดกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลา เติมพลังก่อนครับผู้ชม ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับ <laughs> ปลาไม่กินนะครับ แต่ปูเกาะเบ็ดขึ้นมาด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็เนี่ยปูเยอะมากนะครับ ผมเอาไปฉายไปส่องดูข้างตลิ่งนะครับ ปูเยอะมาก ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ นี่นะ
เดินมาดูทำอะไรวะ
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตา <laughs> กล้ามโตใช่ครับ เอ้าจะกินปูเหรอลูกเหรอนะ <laughs> ไปทุกที่ครับต้องมีไอ้พวกนี้
ปอปูก็ปอปู
นี่ครับปูครับ ก็ลงเหยื่อเป็นไม้ที่สองแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นครับผมครับคุณผู้ชม
ฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ก็พี่ตักกลับไปแล้วนะครับ กลับไปตอนอ่าห้าทุ่มนะครับ พี่ตักกลับไปตอนห้าทุ่มกว่านะครับ ก็ผมก็เลยลงคนเดียวเลยนะสี่คัน ก็ตีไปไม้ที่สองแล้วนะครับ ตั้งแต่อ่าตอนเปิดคลิปนะครับตอนนี้ตีไปไม้ที่สองไม้ที่สามนี่แล้ว ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็คงต้อง ตีเบ็ดทิ้งไว้นะครับแล้วก็เปิดหน้าลอกทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็คงต้องขอตัวพัก เอาแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเช้าจะได้ตื่นมาแต่เช้านะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาถ่าย บรรยากาศ ภายในบริเวณของดอนตูม Friends Camp ให้คุณผู้ชมได้ ชมกันนะครับว่า บรรยากาศยามเช้าครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ก็คงต้อง รอติดตามผลนะครับ <laughs> ถ้าเสียงกระดิ่งดังหรือเสียงลอกร้องครับผมจะเปิดกล้องให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะครับผมตอนนี้ก็ พักผ่อนกันครับผมเดี๋ยว ปลามันขึ้นอยู่ฝั่ง
ตรงไหนมันสว่าง
ครับคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นหวัดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนมันลมเป่าจอนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เมื่อคืนผมเอา ที่ดักกุ้งนะครับเนี่ยหย่อนลงไปตรงนี้นะนี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไรบ้างครับ โอ้โหปูเพียบเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ลองไปใกล้ๆหน่อย
โอ้ตัวเลย
นี่หอยนะครับหอย เชอรี่นะครับอันนี้หอยเชอรี่นะ ปล่อยไปครับ นี่คุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ กุ้งครับกุ้ง ก็มีทั้งกุ้งทั้งหอยนะครับ แล้วก็ปูนะครับนี่ นี่นะครับปูนี่ครับปู นี่ นี่ครับเต็มนะครับปู นี่ฮะ ปูตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวจับกุ้งมาดูตัวนึงครับ
ตัวนึง
นี่ครับคุณผู้ชม นี่กุ้งฝอยนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ โอ้โหใหญ่มาก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเกี่ยว ตะตะกร้อนะครับเกี่ยวตะกร้อตีลงไปนะครับ เพื่อจะได้ตัวนะครับ
เราก็จะพยายามกุ้งเต้นกิน
โอ้โหแค่นี้พอยำแล้ว <laughs> แค่นี้ไม่พอยำแล้ว นี่นะปู เต็มเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวเจ็ดตัวนะครับ เดี๋ยวโยนลงไปก่อน
อุ้ย ติด
ไปใกล้ๆนะ ก็ตอนนี้ก็เกือบตีห้าแล้วนะครับ ก็ ปฏิกิริยาของคันเบ็ดนะครับ ก็ยังเงียบสนิทนะครับ นี่นะครับ ยังไม่มีคันไหนทำงานเลยนะครับ วันนี้ สี่คันนะครับ เดี๋ยวเราไปติด เตานะครับ ชงกาแฟกินกันดีกว่าครับคุณผู้ชม ครับสวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของดอนตูม Friends Camp นะครับคุณผู้ชม นะฮะ ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นบ่อตกปลาได้นะครับคุณผู้ชมนี่นะ ก็นี่นะครับ นี่ก็เมื่อคืนผม ตีเบ็ดลงไปสี่คันนะครับ <laughs> ก็จนตอนนี้นะครับยังไม่ได้แต้มเลยนะครับคุณผู้ชม ยังไม่มีอาการคัน กระตุกหรือเอ็นขยับหรือลอกร้องอะไรเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับว่าภายใน ดอนตูม Friends Camp นะครับบรรยากาศเป็นไงครับไปดูกันครับผม ครับเอ่อนี่น้องแปมครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
นะครับ
มีอนาคต
ก็วันนี้ก็จะมีเอ่อนานานะครับ นักตกปลาแล้วก็ พาครอบครัวมานะครับ เพื่อนๆมานะครับ พักผ่อนกันนะครับ เป็นบรรยากาศภายในสุดเลยนะครับ ข้างใน นี่ก็จะเป็นกระโจมตรงที่ผมอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ
ข้างในมีอุโมงค์
นะครับ อ่ะ ก็ผมจะไม่เดินเข้าไปทางกระโจมที่นานาเขาอยู่กันนะครับ เพราะว่า อ่าบางนานาบางท่านเขาอาจจะยังนอนอยู่นะครับ
เคยสองสามเก้า
ก็ เดี๋ยวผมซูมให้ดูกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็จะเป็น กระโจมที่นานาเขาเข้ามาพักผ่อนกันนะครับ แล้วก็กางเต็นท์กันนะ นะ ก็สามารถตกปลาได้ทุกบ่อเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะ ก็ภายในบ่อนะครับ ก็น้ำก็จะลึกหน่อยนะครับ อ่า มีนกเป็ดด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศยามเช้าครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู ทางนู้นกันนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ในดอนตูม Friends Camp นะครับ ก็กระโจมนี้อ่า ยังไม่มีนานามานะครับ ยังไม่มีนานามา ก็ผมคงพาเดินทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันกว้างมากนะคุณผู้ชม อาจจะขึ้นข้างบนหน่อย นะฮะ ก็จะเป็นแบบสุดลูกหูลูกตานะครับ พื้นที่ น่าจะเป็นร้อยไร่นะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นร้อยไร่นะครับ เนี่ย พื้นที่ข้างหลังผมนี่คือตกปลาได้หมดนะครับ ตกปลาได้หมดเลย นี่นะ มีตอนนี้มีห้ากระโจมนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอ่าลานกางเต็นท์นะครับคุณผู้ชม จะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะ นี่ครับมี เจ้าตัวแสบนะครับ เจ้าตัวแสบ นี่นะอยู่ข้างหลังผมนะครับ เห่าทั้งคืนครับ <laughs> แทบจะไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ที่นี่ก็เป็นดอนตูม Friends Camp นะครับคุณผู้ชมก็ ค่ากระโจมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใช่ไหมหนู
ค่ากระโจมมีสามรา
เอารายละเอียดมาบอกคุณผู้ชมหน่อย เผื่อนะนะค
ค่ากระโจุมมีสามราคา
ณผู้ชมสนใจ
มีร้อยห้าสิบห้า
อ่า
สามร้อยแล้วก็ห้าร้อย
อ่า ค่ากระโจมมีร้อยห้าสิบ สามร้อย แล้วก็ห้าร้อยนะครับ
แต่กระโจมก็คล้ายๆกันหมด
อ่าร้อยห้าสิบนี่คือจะได้แค่กระโจมอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ได้แค่กระโจมแล้วก็มีไฟให้นะครับ
สามร้อยมีพัดลมให้
ถ้าสามร้อยก็จะมีพัดลมให้หนึ่งตัว
ห้าร้อยก็มีพัดลมแล้วก็เตาชุดเตาปิ้งย่างเตาถ่าน
อ่า ห้าร้อยก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชุดปิ้งย่างเตาถ่านให้นะฮะ ไว้บริการกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูภายในกระโจมครับว่าเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ บรรยากาศของกระโจมนะครับผม ก็วันนี้ได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้มี สถานที่นะครับ มีหมาย มาให้นาๆได้ เป็นตัวเลือกกันนะครับผม ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ พื้นก็แข็งแรงครับผม ข้างในก็กันฝนได้นะครับ กันฝนกันแดดได้อย่างดีเลยนะครับผม ด้านหน้าก็ ตีเบ็ดตกปลาได้เลยนะครับ เอ่อ บ่อทางนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ บ่อใหญ่
เขาจะมี
นี่คาเฟ่คอฟฟี่เนาะ
ร้านกาแฟ ค่ะ
เราก็จะมีจุดถ่ายรูปแกรนด์แคนยอนนะครับ
แกรนด์แคนยอน
ในนี้นะฮะ ถ้านานามาที่นี่นะครับ ถ้าจะทานกาแฟก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยว คุณฟ้าเขาจะดูแลนะครับในนี้นะครับ มันเป็นกล้องมือถือนะครับคุณผู้ชมมันซูมแล้วมันก็จะแตกหน่อยนะฮะ จะแตกนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ก็บ่อตกได้หมดเลยนะครับ ตกปลาได้หมดเลยนะฮะ โอ้ดูนะครับคุณผู้ชมเป็นครอบครัวเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ <laughs> เป็นครอบครัวเลยครับ เห็นไหมครับ อืม
กระโจม
แล้วก็ในกระโจมก็จะมีไฟมีปลั๊กไฟให้นะครับ มีพื้นที่สองชั้นนะครับหลังนี้ พัดลมหนึ่งตัวนะครับอันนี้น่าจะเป็นกระโจมสามร้อยเนาะ สามร้อย หรืออาจจะเป็นห้าร้อยก็ได้ครับเพราะว่าอาจจะเก็บเตาปิ้งย่างไปแล้วนะ
หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง มือถือแต่เบ็ดหาปูหาปลา คืนขาหน้าไม้ไม่เคยมี เรื่องที่เรื่องปล่อยฉันต้องขอที ถึงฉัน หน้าตาไม่ดี แค่เพียงรูปกาย หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่งยะฮู